ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหุ้น Land and House LH ที่ทำธุรกิจทั้งอสังหาริมทรัพย์ ค้าปลีกวัสดุก่อสร้าง สินค้าตกแต่งบ้าน รวมไปถึงธุรกิจทางด้านการเงินอย่างธนาคาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์เศรษฐกิจยังไม่ชัดเจน ทั้งปัจจัยต่างประเทศและในประเทศ แต่ที่ชัดเจนแน่ๆ คือตลาดอสังหาริมทรัพย์อาจจะติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ อี พี นี้บ้านลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับหุ้น Land and House ว่าทำธุรกิจอะไรบ้าง มีผลการดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไร และสรุปบทวิเคราะห์หุ้นจากโบรก รวมไปถึงปัจจัยบวกและปัจจัยลบที่มีต่อ LH กันครับ Land and House เริ่มต้นจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่า คุณเพียงใจหานพาณิชย์ ที่เรียนจบชั้นป สี่ แต่มีหัวการค้าตั้งแต่เด็ก จึงได้รับความไว้วางใจในการคุมกิจการโรงสีของครอบครัว คุณเพียงใจได้แต่งงานกับคุณบุญทรงอัศวโภคิน ซึ่งครอบครัวของคุณบุญทรงทำธุรกิจห้างขายผ้าและโรงรับจำนำ หลังจากที่คุณเพียงใจแต่งงานไป ปี สองพันห้าร้อยสอง เธอได้ต่อยอดธุรกิจห้างขายผ้าและโรงรับจำนำ ซึ่งทำให้เธอสนใจเกี่ยวกับทำเลมากขึ้น จึงได้เริ่มธุรกิจซื้อขายที่ดิน ในปี สองพันห้าร้อยแปด คุณเพียงใจและครอบครัวอัศวโภคินได้เริ่มสร้างโรงแรมแมนดารินที่ถนนพระรามสี่ โดยเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โรงแรมแมนดารินอยู่ภายใต้บริษัทแมนดารินโฮเทลจำกัดมหาชน ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ มีชื่อหุ้นว่าแมนบริน ซึ่งเป็นคนละโรงแรมกับแมนดารินโอเรียนเทลที่อยู่ตรงเจริญกรุงนะครับ แมนดารินโอเรียนเทลอยู่ภายใต้บริษัท โอ เอช ที แอล จำกัดมหาชน ซึ่งก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยเหมือนกัน มีชื่อหุ้นว่า โอ เอช ที แอล ปี สองพันห้าร้อยสิบหก คุณเพียงใจได้จัดตั้งบริษัทแลนด์แอนด์เฮ้าส์จำกัดเพื่อพัฒนาบ้านจัดสรร ซึ่งตอนนั้นคุณอนันต์อัศวโภคิน เรียนจบปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์ และปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยชิคาโกที่สหรัฐ ตอนแรกคุณอนันต์ตั้งใจจะทำงานกับบริษัทด้านเทคโนโลยี แต่คุณเพียงใจขอให้คุณอนันต์เข้ามาช่วยงานอสังหาริมทรัพย์ ด้วยเหตุผลที่ว่า ที่ดินไม่มีวันงอกเพิ่ม คุณอนันต์จึงตัดสินใจเข้ามาช่วยคุณเพียงใจทำโครงการหมู่บ้านสีรับสุขเป็นโครงการแรก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก คุณเพียงใจส่งต่อการบริหารให้กับคุณอนันต์เป็นประธานบริษัท และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คุณอนันต์ได้นำ Land and House เข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัท Land and House จำกัดมหาชน หรือ LH นั่นเอง แต่แล้วปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง หลายบริษัทต้องล้มละลายไปตามๆกัน Land and House ก็เจอวิกฤตนี้เข้าอย่างจัง เนื่องจากมีการกู้เงินไปสกุลดอลลาร์สหรัฐ เมื่อมีการลดค่าเงินบาท เงินบาทจาก ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์ อ่อนค่าต่อเนื่องไปจนถึง ห้าสิบหก บาทต่อดอลลาร์ ทำให้ Land and House ขาดทุนทั้งอัตราแลกเปลี่ยน และขาดทุนทางธุรกิจเป็นหลักหมื่นล้านบาท ในช่วงต้มยำกุ้งมีปัญหาหนึ่งที่เกิดกับอสังหาริมทรัพย์เป็นจำนวนมาก คือลูกค้าจ่ายเงินจองผ่อนดาวบ้านไว้แล้ว แต่บริษัทอสังหาสร้างบ้านไม่เสร็จ เนื่องจากเจ๊งหรือล้มละลายไป ทำให้ลูกค้าไม่ได้บ้าน แถมยังเสียเงินไปอีก Land and House จึงเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า ด้วยกลยุทธ์ สร้างบ้านเสร็จก่อนขาย เพราะใครๆก็อยากเห็นบ้านเสร็จก่อนตัดสินใจซื้อใช่ไหมครับ ตัดปัญหาบ้านจริงไม่ตรงปกออกไปเลย ตอนนั้นผมจำได้หลายๆคนที่ผมรู้จักมักจะพูดว่าถ้าอยากจะซื้อบ้านต้องไปซื้อบ้านแลนด์อะไรประมาณนั้นเลยล่ะครับ เรามาดูโครงสร้างธุรกิจของ Land and House กันครับ Land and House มีการลงทุนอยู่ สาม กลุ่มธุรกิจด้วยกัน กลุ่มแรกเป็นกลุ่มธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เช่น Quality House แอล เอช Real Estate สยามธานี Property แอล เอช Mall and Hotel สำหรับ แอล เอช Mall and Hotel ถ้าพูดชื่อบริษัทอาจจะไม่คุ้นเคย แต่ถ้าบอกว่าเป็นบริษัทที่ทำโครงการ Terminal ยี่สิบเอ็ด Fashion Island Grand Center Point ก็น่าจะพอคุ้นเคยกันบ้างนะครับ กลุ่มธุรกิจที่สอง ธุรกิจวัสดุก่อสร้าง ได้แก่ Home Product Center Quality Construction Products กลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มธุรกิจธนาคารและการลงทุน ได้แก่ แอล เอช Financial Group ซึ่งมีบริษัทย่อยคือธนาคาร Land and House นั่นเองครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Land and House มีโครงสร้างรายได้เป็นแบบนี้ครับ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีรายได้เข้ามาเป็นบ้านเดี่ยว สองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท คิดเป็น หกสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทาวน์เฮาส์ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คอนโดมิเนียม สี่พันหนึ่งร้อยห้า ล้านบาท คิดเป็น สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีค่าเช่าและค่าบริการ สี่พันแปดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท คิดเป็น สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีรายได้อื่นๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาท คิดเป็น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุน สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็น เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมรายได้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท สำหรับส่วนแบ่งการตลาดของอสังหาริมทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉพาะโครงการในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล Land and House มีส่วนแบ่งตลาดบ้านเดี่ยว สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บ้านแฝด สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทาวน์โฮม หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คอนโดมิเนียม สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าบ้านแฝดมีสัดส่วนการตลาดที่สูงถึง สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลย เนื่องจากปัจจุบันบ้านแฝดได้รับความนิยมสูงมากนะครับ เพราะตอบโจทย์ความต้องการฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยเหมือนบ้านเดี่ยวเลย แต่ลดขนาดที่ดินลงจึงทำให้ราคาของบ้านแฝดถูกกว่าบ้านเดี่ยวนั่นเองครับ มาดูผลการดำเนินงานของ Land and House ในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันบ้างครับ ผมจะขอพูดตัวเลขเฉพาะส่วนที่สำคัญและปัดเศษขึ้น เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังเฉพาะส่วนที่น่าสนใจและเข้าใจง่ายนะครับ แต่ถ้าหากต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ หรือเว็บไซต์ของ Land and House ได้เลยครับ ไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Land and House มีรายได้ที่สำคัญ มาจากการขายอสังหาริมทรัพย์ สี่พันแปดร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ลดลง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year หรือเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายได้จากกิจการโรงแรม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ค่าเช่า ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ รายได้อื่นๆ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมรายได้ทั้งหมด หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของรายได้ทั้ง Land and House อธิบายแค่ส่วนของรายได้จากกิจการโรงแรมและรายได้ค่าเช่าพื้นที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากการยกเลิกมาตรการโควิด สิบเก้า ทำให้สามารถเปิดให้บริการโรงแรมและศูนย์การค้าในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้มีรายได้ส่วนนี้เพิ่มสูงขึ้น แต่รายได้ส่วนอื่นที่ลดลง เช่น รายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ ทั้ง Land and House ไม่ได้มีคำอธิบายเอาไว้ แต่จากข่าวนะครับ Land and House มีการเปิดตัวโครงการใหม่ลดลงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ได้มีการเปิดคอนโดใหม่เลย เพราะต้องการระบายสินค้าที่มีอยู่ในมือออกไปก่อน ทำให้ยอดขายอสังหาริมทรัพย์ ในไตรมาสที่หนึ่งปี หกหก ลดลงหายไปพอสมควรนะครับ เรามาดูด้านค่าใช้จ่ายที่สำคัญกันบ้าง Land and House มีต้นทุนขายอสังหาริมทรัพย์ สามพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้านบาท ลดลง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนกิจการโรงแรม เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนการให้เช่า สามร้อยห้าสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นต์ ค่าใช้จ่ายในการขาย สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายในการบริหาร เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด หกพันสามสิบสาม ล้านบาท โดยรวมลดลง สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าใช้จ่าย Land and House มีคำอธิบายบอกว่า ค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหารที่เพิ่มขึ้น มาจากการเปิดโรงแรมและศูนย์การค้าที่เพิ่มขึ้น สำหรับส่วนอื่นที่น่าสนใจแต่ไม่มีคำอธิบายนะครับ แต่มาจากข่าว เช่น ต้นทุนอสังหาที่ลดลง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่สอดคล้องกับรายได้ที่ลดลงไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจาก Land and House มีต้นทุนที่สูงขึ้น แต่ไม่ได้ปรับราคาขายขึ้นได้ทันทีนะครับ ค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มสูงขึ้นมากก็คือ การขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มขึ้นถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้ไม่ได้มีคำอธิบายบอกไว้ แต่ถ้าให้เดานะครับ มาจากการลงทุนในสหรัฐ และมีเงินกู้ยืมเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบแปด บาทต่อดอลลาร์ พอเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้นปี เงินบาทแข็งค่าขึ้นเร็วนะครับ มาอยู่ที่ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์เลย ตรงนี้ก็จะทำให้ขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนได้เยอะครับ อย่างที่บอกนะครับ ส่วนนี้ไม่ได้มาจากคำอธิบาย และก็ไม่ได้มาจากข่าว ผมขออนุญาตให้ความเห็นเอาไว้ เผื่อเพื่อนๆที่สนใจจะนำไปศึกษาต่อครับ จากงบของ Land and House ไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายได้รวมอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกพันสามสิบสาม ล้านบาท รวมส่วนแบ่งกำไรจากการลงทุนในบริษัทร่วม แปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท หักต้นทุนทางด้านการเงิน ภาษีเงินได้ Land and House มีกำไรสุทธิของกิจการอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดูจากงบแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของ Land and House ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ ในส่วนนี้เรามาดูข้อมูลตัวเลขทางด้านการเงินกันครับ ตอนที่ผมทำข้อมูล Land and House เป็นวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่ตลาดปิดไปแล้วนะครับ ราคาหุ้นของ Land and House อยู่ที่ แปดบาทห้าสิบห้า สตางค์ ข้อมูลทางการเงินที่สำคัญในไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี อาร์ โอ เอ ประสิทธิภาพในการดำเนินงาน แปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี อัตราผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้น สิบสี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตรากำไรสุทธิ สิบเก้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ อัตราหนี้สินต่อทุน หนึ่งจุดสามหก เท่า ตัวเลขในส่วนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไตรมาสที่หนึ่งปีหกหกเทียบกับข้อมูลของปีหกสองและหกสิบห้าถือว่าลดลงทุกตัวเลยครับ มาดูข้อมูลสถิติที่สำคัญณวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันบ้างครับ มีค่า พี อี ก็คือระยะเวลาในการคืนทุนอยู่ที่ สิบสามจุดสองหนึ่ง เท่า พี บี วี ราคาหุ้นต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี หนึ่งจุดเก้าสี่ เท่า อัตราเงินปันผลตอบแทน เจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูข้อมูลในส่วนนี้ เนื่องจากราคาหุ้นของ Land and House ลงมาต่ำ ก็ทำให้ พี อี นั้นลดลงมานิดหนึ่ง ส่วน พี บี วี ก็ลดลงตามไปด้วยนะครับ แต่ Land and House ก็ยังให้เงินปันผลที่สูงอยู่ เมื่อเทียบกับราคาหุ้นแล้วก็ได้ Dividend Yield หรืออัตราเงินปันผลตอบแทนเนี่ยสูงกว่าปี หกห้า ครับ เรามาดูในส่วนของการวิเคราะห์จากโบรกกันบ้าง ตอนนี้มีบทวิเคราะห์หุ้นจาก สิบห้า โบรก มี สิบเอ็ด โบรกแนะนำซื้อ สาม โบรกแนะนำถือ และมีอยู่อีกหนึ่งโบรกที่ไม่แนะนำอะไรเลย จึงไม่แสดงข้อมูลขึ้นมาในภาพนะครับ ความเห็นของโบรกที่ออกบทวิเคราะห์ว่าแนะนำให้ถือ และไม่แนะนำอะไรเลย รวมกันอยู่ สี่ โบรก มีความเห็นที่คล้ายกัน ทั้ง สี่ โบรกมีมุมมองที่เป็นลบต่อ Land and House เนื่องจากสัดส่วนรายได้และกำไรของ Land and House มาจากอสังหาริมทรัพย์เป็นหลัก ซึ่งเป็นตลาดที่มีการแข่งขันสูงมาก โดยเฉพาะบ้านแนวราบ แต่ Land and House มีการเปิดตัวโครงการใหม่น้อย และทำได้ล่าช้ากว่าที่คาด จึงทำให้แนวโน้มทั้งยอดขายและกำไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นลดลง ถึงแม้ว่า Land and House จะมีธุรกิจอื่นด้วยเช่น โรงแรม ศูนย์การค้า โฮมโปร และธนาคาร ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้กำไรของ Land and House สูงกว่า แปดพันสามร้อยสิบสอง ล้านบาท ได้เหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สำหรับความเห็นของโบรกที่แนะนำว่าให้ซื้อ ส่วนใหญ่โบรกจะมองว่า Land and House ทำกำไรในไตรมาสที่หนึ่งได้ต่ำกว่าคาด แต่ประเมินแล้วว่าครึ่งปีหลังจะกลับมาทำผลงานได้ดี จากการเปิดโครงการใหม่ รวมถึงการเติบโตของธุรกิจโรงแรมและศูนย์การค้าที่ปรับตัวดีขึ้นตามการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว โดยมองว่าราคาหุ้น Land and House ในปัจจุบันค่อนข้างต่ำ จึงแนะนำให้ซื้อ เนื่องจากพิจารณาข้อมูลทางด้านการเงินที่ดี มีศักยภาพในการเติบโตระยะกลางถึงยาว โบรกในกลุ่มนี้มองว่า Land and House จะทำกำไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้สูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำไว้ แปดพันสามร้อยสิบสอง ล้านบาทครับ ราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยของ Land and House อยู่ที่ สิบ บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ ราคาหุ้น Land and House ณ ปัจจุบันตอนที่ผมทำข้อมูลอยู่นะครับ อยู่ที่ แปด บาท ห้าสิบห้า สตางค์ ทำให้มีอัพไซด์อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ต้องบอกเพื่อนๆนะครับ เวลาผมดูข้อมูลหุ้น ก็มักจะมาอ่านข้อมูลจากโบรกด้วยนะครับ เผื่อว่ามีข้อมูลส่วนไหนที่ผมขาดตกไป จะได้เข้าใจหุ้นที่ต้องการศึกษาได้มากขึ้นครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะครับ ผมจะขอสรุปปัจจัยที่มีผลต่อการเติบโตของ Land and House โดยอาจจะให้ความเห็นส่วนตัวร่วมด้วย แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำให้ซื้อขายหุ้นนะครับ จะเป็นการคุยเหมือนเพื่อนคุยกัน เรามาดูปัจจัยบวกที่ส่งผลต่อการเติบโตของ Land and House ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันครับ ปัจจัยบวกที่หนึ่ง ช่วงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการเปิดเดินรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีกสามสาย ก็คือสายสีเหลือง ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของการทดลองเดินรถ และคาดว่าจะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับสายสีชมพู คาดว่าจะทดลองให้เดินรถได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนสายสีส้ม คาดว่าจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทั้งสามสายเป็นสายสำคัญที่วิ่งผ่านทำเลของ Land and House หลายพื้นที่ ตรงนี้จะช่วยกระตุ้นการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของ Land and House ได้เพิ่มมากขึ้นครับ ปัจจัยบวกที่สอง เศรษฐกิจฟื้นตัวดี ซึ่งได้ปัจจัยบวกมาจากการท่องเที่ยว เป็นการสร้างรายได้และเพิ่มกำลังซื้อของลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยว เช่น การบิน โรงแรม การบริโภคภายในประเทศ ปัจจัยบวกที่สาม เงินเฟ้อไทยชะลอตัว ทำให้ไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยอย่างเข้มข้น เหมือนอย่างสหรัฐหรือทางยุโรป ทำให้ลูกค้ามีความสามารถในการกู้เงินและจ่ายดอกเบี้ยเพื่อซื้อบ้านของ Land and House ได้ เมื่อมีปัจจัยบวกก็ต้องมีปัจจัยลบคู่กันนะครับ ปัจจัยลบที่หนึ่ง แม้ว่าเศรษฐกิจในประเทศกำลังฟื้นตัวดีจากการท่องเที่ยว แต่เศรษฐกิจโลกมีสัญญาณที่ถดถอย ทั้งเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับที่สูง และความขัดแย้งระหว่างประเทศ ซึ่งจะส่งผลลบต่อการส่งออกของไทย กระทบต่อกำลังซื้อของกลุ่มลูกค้าที่ทำงานเกี่ยวกับการส่งออกของไทยด้วยครับ ปัจจัยลบที่สอง กรณีที่เงินเฟ้อไทยยังเพิ่มขึ้นต่อ อาจจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสร้างเสถียรภาพให้ระบบการเงิน ตรงนี้ก็จะส่งผลลบที่ลูกค้าอาจจะต้องคิดหนักในการกู้เงินซื้อบ้านด้วยดอกเบี้ยที่สูงขึ้นครับ ปัจจัยลบที่สาม ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ คาดว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีปัจจัยลบค่อนข้างมาก เช่น มีการยกเลิกการผ่อนคลายมาตรการ แอล ที วี หรือ Loan to Value ของธนาคารแห่งประเทศไทย รวมทั้งจะมีการเพิ่มความเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อ ซึ่งจะทำให้ปล่อยสินเชื่อบ้านยากขึ้น ประเด็นตรงนี้สะท้อนให้เห็นนะครับว่า Land and House ได้วางแผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้ สอดคล้องกับศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งมีการเปิดตัว สิบเจ็ด โครงการใหม่ คิดเป็นมูลค่า สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถือว่าเป็นแผนงานที่มีความระมัดระวังมาก ทำให้โอกาสที่ธุรกิจจะเติบโตสูงค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ สำหรับความเห็นส่วนตัวของผมจากการที่ได้ติดตามข้อมูล Land and House อยู่บ้าง ต้องบอกว่า Land and House เน้นการเติบโตที่มั่นคง ไม่ค่อยจะไปลงทุนธุรกิจอะไรใหม่ๆสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะมีการลงทุนเพิ่มก็ยังอยู่ในหมวดของโรงแรมและศูนย์การค้า ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอเดียธุรกิจในกลุ่มนี้ Land and House ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ อย่าง Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่อโศกสุขุมวิท คุณอนันต์อัศวโภคินมองว่าเป็นทำเลของพนักงานประจำที่ทำงานอยู่ตามออฟฟิศแถวนั้น แต่ร้านอาหารมีราคาที่แพงมาก จึงได้ทำศูนย์อาหารที่คิดค่าเช่าถูก เพื่อให้สามารถขายอาหารในราคาที่ถูกได้ ทำให้สามารถดึงร้านสตรีทฟู้ดดังๆ มาขายที่ศูนย์อาหารนี้ได้ โดยไม่ต้องปรับราคาขึ้น ร้านอาหาร happy ลูกค้าที่มากินก็ happy ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นกลยุทธ์การตลาดที่สุดยอดมาก ยอมทำศูนย์อาหารให้ขาดทุน แต่สามารถดึงลูกค้าเข้า Terminal ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปทานอาหารที่ชั้น หก ให้อิ่มท้องสบายใจก่อน พอตอนลงบันไดเลื่อนลงมา ก็อยากจะเดินเล่น และตามมาด้วยการช้อปปิ้งนั่นเองครับ ยังมีไอเดียเจ๋งๆของคุณอนันต์อีกหลายเรื่องนะครับ แต่เกรงว่า อี พี นี้จะยาวเกินไป ก็พอสรุปได้นะครับว่าสำหรับหุ้น Land and House ไม่ใช่หุ้นที่เติบโตแบบก้าวกระโดด แต่เป็นหุ้นที่เน้นถือรับปันผล ถ้าเราทำเป็นลืมๆราคาหุ้นที่ซื้อไป ก็จะสบายใจครับ หวังว่า อี พี นี้เพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากข้อมูลหุ้น Land and House นะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม ช่วยมาบอกกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนอื่นด้วย ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ